นี่ครับ ควงฮูแบบใช้มือนะครับ ตัวนี้สิเป็นเหล็กเปิดเถ้านะครับ
เปิดเถ้าเปิดท้าย
เหล็ก 20 นะครับ 20 หรือ 22 ครับปู่นี่นะ
20 เนาะ
เหล็ก 20 ครับผม 20 มิล นี่ครับ ค่อยๆ ควานนะครับ
ควานเถิดเถ้า
ควานเถ้านะครับ
เปิดเถ้าซื่อๆ เปิดดากมันใหญ่ซื่อ
บ่เปิดเถ้าแตกนะครับ ระบายบ่ทัน
แตกตึ้มหมดแล้ว กระโปกหาง
เพียงสองข้อมือหนึ่งเนาะ เปิดแค่ส่ำนั้นหนึ่ง พอวิเสียดไม้ซื่อ วิดรูนไปฮอดกินฮอดมือแล้วก็เซา
นี่ครับ ขอชมฮูนะครับ ที่ควักออกหว่างหั้นนี่ นี่ครับพี่น้อง ปาดโธ่
โอ้ ฮูใหญ่เลย
นี่ครับ ยังบ่เปิดมันก็จังซี่แล้วครับนี่ มันอั้นจังซี่ครับ
ฮูใหม่ซื่อ มันก็พอดีกับฮูเสียดนั่นน่ะล่ะ ฮูนั่นก็ดี เหล็กตัวนี้ เหล็กที่เปิดมันก็พอดีกัน
นี่ครับ เหล็กเปิด เปิดเถ้าครับ
เหล็กคนละเหล็ก
นี่ครับ เปิดเถ้าแล้ว แล้วก็มาควงต่อนะครับ ควานเอาแล้วก็มาควงครับบัดนี้ นี่ครับ ขวานไฟกินครับ
ขวานฮูไฟกิน
ขวานฮูออกนะครับผม
เหล็กท้าย เหล็กเฟือง หลายชื่อเนาะ
มีสามเหล็ก นั่นแหละ
สามเหล็ก
สามเหล็ก สี่เหล็กนี่ล่ะ สี่เหล็กก็เปิดก้นนั่นดิ
พิทบูล
เหล็กยอดมันดิเหล็กหนึ่ง เดี๋ยวถือว่าเหล็กคือเก่าตัว
นี่ครับ จุ่มน้ำนะครับ เพื่อลดความร้อนจากเหล็กนะครับ เหล็กมันเสียดสีมันจะเกิดความร้อนนะครับ เสียดสีกับมือกับขี้เกียจเฮา มันก็คือจั่งเฮาเจาะปูนนี่แหละครับ อัดเข้าไปเป็นแท่งเป็นแน่นๆ นะครับ คือเฮาอัดดินเข้าไปแล้วก็เอาสว่านเจาะนี่ครับ มันร้อนครับ ขั้นตอนนี้
เขาใช้สว่านเจาะ
แม่นครับ สว่านเจาะ เพราะบ่ชำนาญนี่บ่ควรลอกเลียนแบบนะครับ ขั้นตอนนี้ ต้องให้ผู้มี
บั้งไฟสี่บั้ง
<laughs> ให้ผู้มีประสบการณ์อีหลีในการเฮ็ดนะครับ นี่ครับบั้งไฟเฮา มาเพิ่มอีกแล้ว เพิ่นอาจารย์เพิ่น เพิ่นหางเพิ่น นี่แหละครับผม ซัมเมอร์นี้เล่นอะไรดีนะครับ นี่ครับ มาเล่นบั้งไฟนี่นะครับ หน้าฮ้อนเนาะ
แข็งเลย
ยัง <laughs> แมวกัดบ่ <laughs> แมวกัดอาจารย์นะพุ่น
กูมาสิเห็น นอนตันทาง ให้กูเหยียบมันนั่น
เอ๊ะ โอ้ ขอนั่งจักคราว ไม่ให้ยืนนะ เมื่อกี้นี่ไปตัดอันไม้เฮ็ดกรงตะไลหมื่นมานะครับนี่ พู้นเขียวๆ นะครับ ว่าจะลองเบิ่งนะครับ มันสิเป็นจั่งใด
ออเดอร์หลายครับ เดี๋ยวบ่ทัน
เมื่อกี้นี้อิหยังก็พี่เพิ่นโทรมาอิหยังก็
มาสั่งท่อสาม
ท่อสามนะครับ ปีนี้มีออเดอร์ท่อสามจักบั้งแล้วครับผม
สามแล้ว
สามบั้งแล้วนะครับ ท่อสองแล้วครับผม
ท่อสอง
ท่อสองกำลังมาเรื่อยๆ นะครับ ลูกค้าเมายังบ่ทันตื่นว่าซั่น นี่ครับ จุ่มน้ำลดความร้อน
เขามาครับ ตั๋วขายบั้งไฟนิ้วครึ่งให้เขาบั้งละ 1,800
เนี่ย
ก็เลยยกเลิกออเดอร์เขาไปแล้ว
ยกเลิกไปแล้วนะครับ
บั้งละ 1,200
เอ้า ท่อนิ้วครึ่งราคาพันเท่าไหร่ก็พี่ 1,700 หรือ 1,800 กว่า
1,800
อันท่อนิ้วครึ่งราคา 1,800 กับท่อสองราคา 1,100 นี่ เป็นหมู่เจ้า หมู่เจ้าสิซื้อท่อใดครับ ท่อสองอยู่นั่นเนาะครับ ทั้งคุ้มพุ้น ทั้งใหญ่ทั้งยาว สะใจนะครับ
แต่มันแพง
ท่อสามก็แพงนะครับ เห็นขี้เกียจอันหนึ่งไหมพี่ มันเป็นตาเป็นบ่ อันโลละ 40 บาทไหม
บั้งละ 5,000
เกียต้มทอง
แม่น ขี้เกียจต้มทอง
ไม่ไหว ไม่ไหว
คือมันอันได้ทุบคักบ่พี่
เจ้าบ่มีเครื่องบดว่ะ
โอ้ เอ้า ปู่อันเคยเฮ็ดขี้เกียจต้มทองบ่ครับ อันขี้เกียจก้อนใหญ่ๆ แหม
ขี้เกียจหยัง
ขี้เกียจต้มทองไหมครับ อันมาเป็นแผงไหมครับ ขี้เกียจมาเป็นแผง
มีแต่มาด
มีแต่มาดสิครับ ผมเห็นเขาเจ้าขายว่ากับขี้เกียจต้มทองว่าซั่น โลละ 40 บาท
โอ้ มันยูทูบเบอร์แบบนั้นเด้อ
<laughs> เปลี่ยนมือกล้องนะครับมื้อนี้
หมดแล้ว
น่า เรียบร้อยครับผม แมกกาซีนหมด ถอดแม็กออกมาพี่ บรรจุกระสุนใหม่ นี่ครับ ล้างสาด พุ้นน่ะ โอ้ย มีแม็กสำรองพร้อม ยัดเข้าไป ปึ๊บ ปลดเซฟครับ
อ้าว
เบิดทั้งสองก้อนบ่พี่
โอ้ย เสียใจด้วย
ตายแล้ว
เอาไปซัก
โอ้ย
ออเดอร์ท่อสองครับ ปีนี้ออเดอร์หลายก็เลยควงไว้ก่อน บ่ไปจูดจึงควงอีกรอบ
19 มันแบ่งหลาย เพราะว่าคือ 20 กว่า มันแม่น
20 40 นั่นแหละครับ
นะ
สูตรผมเนี่ย กอหัวลงไป 5 ดึงลงไป 15
มันก็นี่
ดึงจากท้ายขึ้นมา 40
ก็ 20 อีกตัวนึง
ช่างแบม ลองมือดู
ลองมือติครับ
แม่น
15 19 มันยาวโพดนี่ ต้น 15 พอดี พอยาว
มือทองบั้งครับ ลำตัว
ไม่ตีนข่อย